จัดได้เต็ม จัดได้ฟรีดาวน์ส่งอยู่ 9,000 ถึง 10,000 บาท 9,000 ถึง 10,000 บาทนะคะ ลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญนะคะ คันนี้เวนจูรี่เครื่องเบนซิน ปี 2011 เครื่อง 2.7 เบนซิน วันนี้ลูกค้าเอาไปเพียงแค่ 519,000 บาท จัดได้เต็ม จัดได้ฟรีดาวน์ส่งอยู่ 9,000 ถึง 10,000 บาท 9,000 ถึง 10,000 บาทนะคะ ลูกค้าค่ะ กระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าตัวเดิมนะคะ แต่อันนี้พี่ขวัญยังไม่ได้เช็ดเงานะ เนี่ยค่ะ เป็นกระจังหน้ารุ่นก่อนเปลี่ยนโฉมนะคะ ลูกค้าขาจะเป็นตัวนี้นะ แต่ความหรูของเขาความสวยของเขาก็คือโครเมียม จุดเด่นโลโก้นะคะ ตามด้วยไฟหลอดใหญ่นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าค่ะ มีเซ็นเซอร์กะระยะความห่างอยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกเรียบร้อย สีสวยๆเดิมๆ คันนี้เป็นล้อแม็กจากศูนย์นะคะ สีขาวมุกนะคะ ไม่ใช่สีขาวโอโม่นะคะ สีขาวมุกเวลาโดนแสงมันจะเงา มันจะเนียน มันจะสวยนะพรมปูแล้วค่ะ ข้อดีของคันนี้ปกติพี่ขวัญจะเจอปูพรม เปิดออกมาเจอตัวถังเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้ปูพื้น ตบท้ายด้วยปูพรม ข้อดีของคุณไม่มีพรมก็ได้ ลงพื้นได้เลย ข้อดีของคันนี้นะคะ ลูกค้า และตรงนี้คุณดิวสอนเลยเนี่ย ใต้ท้องตรงเนี้ย คุณดิวคะ คันนี้ถือว่าสวยนะคะ อันนี้ลูกค้าสอนมาเลยนะวิธีดู บางทีรถไม่ได้เป็นอะไร บางทีรถไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไร คุณดิวสอนมาบอกว่า บางทีเด็กนี่แหละ ใช้อะไรนะ แม่แรงยกล้อนี่แหละ ไปพาดกับตัวเนี้ย ซึ่งทำผิดระเบียบทำแบบ ผิดประเภท มันทำให้คานตัวข้างล่างเนี่ย หลุดไปชำรุดไป ที่จริงรถไม่ได้เป็นอะไรนะคะ มาต่อค่ะ ทางนี้นะคะ อันนี้หลอดไฟนะคะ นี่ที่เก็บอุปกรณ์ค่ะลูกค้า ยังอยู่ครบ ไม่มีใครหยิบไปไหน ไม่เคยได้ใช้ ข้อดีของ V ไงคะ ข้อดีของ V ก็ไม่ต้องขึ้นลงแบบลำบาก ไม่ต้องลงมาปิดประตูนะคะ มีกาบข้างด้วยโครเมียมชุดแต่งของเขานะคะ ลูกค้า ด้านบนเหมือนกันนะ สวยๆงามๆ ข้างหลังก็สวยนะคะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ ปูพื้นเรียบร้อยค่ะ ลูกค้า ปูพื้นเรียบร้อยค่ะ กลมๆนี่อะไรพี่ขวัญ ไอ้ที่ยางอะไรนะคะ ต้องขันจากตรงนี้นะ ต้องขันจากตรงนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์กับระยะห่างนะคะ เพื่อความ safety 4 จุดค่ะ จะดังติ๊ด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 เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเก็บเบาะ เก็บพับเบาะได้ทั้งสองฝั่งแขวนไว้ด้านบน ไม่อยากใช้ด้านหลังคุณก็เก็บเลย ถอดหัวหมอนออกแล้วเก็บเลย ถอดหัวหมอนแล้วเก็บเลยค่ะ ชุดอุปกรณ์นี่มา ยังอยู่ครบอยู่เลย ตัววีค่ะ สเกิร์ตสวยค่ะ ไฟ ทุกอย่างครบนะคะ องค์ประกอบไม่ว่าจะเป็น อะไรนะเนี่ยกระจกมองหลังสปอยเลอร์เอ่ยที่ปัดน้ำฝนเอ่ยนะคะทุกอย่างอยู่ครบลูกค้าไม่ต้องขอเลยอันนี้มีครบเลยมาด้านนี้มันก็สวยอะค่ะรถมันสวยคือพี่ขวัญบอกนิดนึงว่ารถสวยมองมุมไหนก็สวยทีวีพร้อมค่ะไฟพร้อมค่ะ belt ต้องครบทุกอันนะคะลูกค้า belt นี่สำคัญนะต้องครบทุกอันนะคะลูกค้าสไลด์ไฟฟ้าข้างเดียวนะตัวท็อปแต่จะมีสไลด์ไฟฟ้าข้างเดียวนะคะแต่ถ้าเป็นดีเซล ตัวท็อป จะมีไฟฟ้าสองข้างสไลด์สองข้างนะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เช่นกันฟิล์มรอบคันใหม่แล้วไม่ต้องติดคันนี้ขัดสีฟอกฆ่าเชื้อออกรถได้เลยเนี่ยค่ะหน้า เดี๋ยวเอาคิดเช็ดให้เลย ไม่มีการล้างนะอันนี้เดิมๆให้เห็นน้องเห็นพร้อมกันกับพี่เลย ขอบยางหม้อลมเบรกเอ่ยนะคะ สายพานเอ่ยพวกนี้สายพาน หน้าเครื่องอะไรพี่ขวัญดูให้อยู่แล้วนะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะก่อนออกนะคะเดี๋ยวพี่ขวัญดูแลให้อยู่แล้วเนาะไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะลูกค้าถ้าเป็นเครื่องดีเซลก็จะเป็นสายพาน timing นะถ้าเป็นเบนซินก็จะเป็นสายพานหน้าเครื่องซึ่งพี่ขวัญเนี่ยดูแลให้ลูกค้าทุกคนอยู่แล้วกิ๊บเกิบอันไหนขาดอันไหนหลุดพี่ขวัญจัดการให้หมดวันนี้ลาก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ